สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดไอ้นิดหน่อยว่า อาทิตย์นี้ผมโดน จำกัดการ comment เนาะ นะครับ ก็ไม่สามารถใช้ feature ได้ก็ประมาณ ทั้งอาทิตย์นะครับอันนี้เข้าสู่วันที่ 8 ที่ 9 แล้วนะครับ ก็ บางครั้งเขาก็เปิดให้เรา comment ได้ประมาณ 2 บ้าน 3 บ้านนะครับ แต่สาเหตุไม่รู้มาจากอะไรนะครับ แต่ว่าตรงโปรไฟล์ผมก็จะมีว่า โปรไฟล์ของคุณมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งเป็นสแปมเราก็เขาก็ลบให้แล้วนะ ลบให้แล้ว แต่ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หายไปไหน ก็ยังขึ้นโชว์เตือนแบบนั้นอยู่เนาะ ครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็น 6 สแปม นะครับ เราเข้าไปดูมันก็ไม่มีอะไรนะ เข้าไปดูก็ไม่มีอะไร ก็เป็นคำว่าอร่อย น่ากินนะครับผมแค่นี้ก็ยังว่าโดน แล้วเขาหาว่าผมเนี่ย คุณ อะไรนะ ไปคอมเมนต์ ตรงที่เขาไม่อนุญาต เอ้า ผมก็งงเนาะ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ หรือว่าระบบจะรวนนะครับผม แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การเข้าถึงก็มีขึ้นมีลง แต่ว่าส่วนมากก็ยังขึ้นดีอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ถึงผมจะโดนมา คือผมไม่ได้เยี่ยมบ้านใคร เพราะผมก็ดูอยู่ ดูแต่คอมเมนต์ไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าเราดูให้หรือเปล่านะครับ ผมก็เห็นคนนั้นกินทุเรียนคนนี้กินข้าวกินนั่นอยู่ เหมือนเดิมไปไร่ไปนานะครับ แต่ว่าผมคอมเมนต์ไม่ได้ เพื่อนๆก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับผม เพราะว่าการที่เราคอมเมนต์ใครไม่ได้ก็เหมือนกับว่าเขาปิดตาเราเนาะ คือว่าเขาไม่ให้คนอื่นเห็นเราแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ ทำไงได้ ในเมื่อเราสู้มาถึงจุดนี้ เราก็ต้องพยายามต่อไปเนาะ เพราะว่าการที่ เรา แบบ ไม่สู้ต่อมันก็เหมือนกับว่าเรายอมแพ้นะครับ ก็ผมก็ ยังลงโพสต์ปกติ บางครั้งเขาก็เปิดให้ตอนเช้า 3-4 เม้น แล้วเขาก็จำกัด feature นะครับ ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ นะครับ บางครั้งก็นู่นไปปล่อย 2-3 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่ง 8-9 วันแล้วเนี่ย 8-9 วันแล้วนะครับ แต่ผมก็ เหมือนเดิมก็ลงโพสต์ ปกติเลื่อนหน้าฟีดเลื่อนดูก็คอมเมนต์ไม่ได้ ก็ทำไงอะแต่ส่วนมากผมจะไปโดนที่ว่าเวลาเพื่อนลงหลายๆภาพ ผมก็ต้องดูให้หมดทุกภาพแหละ บางคนลงมาเป็น10นะ ผมจะดูแต่ เลื่อนหน้าฟีดแล้วกดถูกใจเลยก็ไม่ได้ กดไลค์ก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็ต้องจิ้มเข้าไปดู พอจิ้มเข้าไป 1 2 3 4 5 6อ้าวโดนซะแล้วนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องโอ้ยบางครั้ง มันสาเหตุมาจากอะไรจะว่าเรากดเร็วก็ไม่ใช่ ก็มันเป็นภาพนิ่งอะเราเลื่อนดูเราก็กด เลื่อนดูเราก็กดจะให้เรานั่งเฝ้าเหมือนวิดีโอมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณนะครับผมยังไงก็สู้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านไม่ได้ไป ไม่ใช่ว่าไปไม่ไปเยี่ยมบ้านไปแล้วแต่ว่า คือเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่าผมไปนะครับ เพราะว่า ทำยังไงได้ก็มันโดนปิดคอมเมนต์นะครับเนาะ ก็ ยังไงก็สู้เหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับผม